We are Thailand สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาสรุปผลการแข่งขัน แล้วก็ตารางคะแนนของฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รวมทั้งหมด สอง วันเลย ทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B นะ แมตช์วันที่ สิบสี่ ธันวาคม แล้วก็แมตช์วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ มาพูดถึงแมตช์วันที่ สิบสี่ ธันวาคมกันก่อนนะครับผม ก็มีทั้งหมด สอง คู่นะของกลุ่ม A คู่แรกเป็นทางทีมชาติติมอร์เลสเต้ครับเปิดบ้านเจอกับทางทีมชาติสิงคโปร์ครับ เป็นทางทีมชาติสิงคโปร์ทีมเยือนนะชนะติมอร์ไป สามประตูต่อศูนย์คนยิงประตูลูกแรกของทางสิงคโปร์เป็นทางเคียวกะนากามูระนะครับนาทีที่ เจ็ดสิบหก แล้วก็ลูกที่สองนี่เป็นทางโชวาอันนัวนะยิงนาทีที่ แปดสิบสี่ ลูกที่สามก็เป็นโชวาอันนัวเหมือนกันก็ยิงนาทีที่ เก้าสิบ นะครับก็คือยิง สอง ลูกเลย และสรุปสิงคโปร์ก็ชนะทางติมอร์ทีมเจ้าบ้านไปครับสามประตูต่อศูนย์แล้วก็มาถึงวันที่ สิบสี่ คู่ที่สองครับก็เป็นทางทีมชาติไทยครับเปิดบ้านราชมังคลาเจอกับทางทีมชาติมาเลเซีย ต้องบอกว่าพี่ไปดูที่สนามมาแล้วก็เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับนี่แล้วทีมชาติไทยก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมพอยิงเป็นทางพาทิกกูตับสั้นนะครับยิงนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นจังหวะที่มาเลเซียส่งบอลคืนหลังครับให้ผู้รักษาประตูแล้วก็ส่งบอลต้องบอกว่าส่งบอลพลาดนะไปติดขาของสุมัตเหมือนตาครับบอลเกะกะขาแล้วก็ส่งกลับมาให้พาติกูตับสั้นยิงเข้าไปต้องบอกว่าลอดขาผู้รักษาประตูมาเลเข้าไปด้วยแล้วก็ชนะไป หนึ่งศูนย์นะแล้วก็พูดถึง Man of the Match ทั้งสองคู่นะครับคู่แรกติมอร์กับสิงคโปร์คนที่ได้ Man of the Match ก็เป็นทางสิงคโปร์นะชวานัวที่ยิงไปสองลูกนะครับนัดทีมชาติไทยเจอกับทางมาเลเซียคนที่ได้ Man of the Match เป็นทางสุพนัทเหมือนตานะครับก็ต้องบอกว่า assist ให้ทางกูตับสั้นยิงนี่จำแจมแล้วก็มาถึงสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม A กันก่อนนะครับผมก็หลังจบแมตช์วันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นะครับอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นทางทีมชาติไทยนะครับผมแข่งสองนัดชนะสองประตูได้เสียบวกสิบเอ็ดแล้วก็มีหกคะแนนนะครับอันดับสองเป็นสิงคโปร์แข่งสองชนะสองเหมือนกันประตูได้เสียบวกสี่มีหกคะแนนเท่ากับไทยแต่ประตูได้เสียน้อยกว่าอันดับสามเป็นมาเลเซียแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งประตูได้เสียเป็นศูนย์แล้วก็มีสี่คะแนนนะครับอันดับที่สี่เป็นกัมพูชาแข่งสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนแล้วก็อันดับสุดท้ายของกลุ่ม A เป็นทางติมอร์เลสเตนะครับแข่งสามนัดแพ้สามประตูได้เสียลบสิบสี่ก็ไม่มีคะแนนเลยแล้วก็มาถึงแมตช์อาเซียนคัพสองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด นะครับก็มีสองคู่เป็นทางฝ่ายของกลุ่ม B คู่แรกเป็นทางทีมชาติสปปลาวครับผมเปิดบ้านเจอทางทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วก็จบที่สกอร์เจ้ากันนะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยมาพูดถึงการทำประตูทีมชาติสปปลาวนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของทีมชาติฟิลิปปินส์นะจังหวะเปิดมาแล้วก็โหม่งเข้าประตูตัวเองซะอย่างนั้นครับเป็นจังหวะแบบโหม่งสกัดนะครับแต่ว่ามันผิดเหลี่ยมนะเข้าประตูตัวเองอืมแต่ถ้าดูจากภาพนี่ก็โอ้โหโหม่งสวยเลยอ่ะ หนึ่งศูนย์ ก็นาทีที่ สาม สิบสี่นะที่หม่งเข้าประตูตัวเองครับลาวนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาถึงลูกตีเสมอของทางฟิลิปปินส์นะครับผมนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดเป็นทางซันโดเรเยสครับยิงเข้าไปก็เสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็มาถึงแมตช์ที่สองของวันที่สิบห้าธันวาคมหกเจ็ดนะครับเป็นทางทีมชาติเวียดนามครับเจอกับทางทีมชาติอินโดนีเซียบิ๊กแมตช์กันเลยทีเดียวเล่นในบ้านเวียดนามแล้วก็มีหนึ่งประตูเรียกประตูโทนเป็นทางเจ้าบ้านเวียดนามครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของเหงียนกวงไฮครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดทางเหงียนกวงไฮก็ซัดแบบเต็มข้อเข้าเสาแรกเลยนะครับแหมพาเวียดนามชนะไป หนึ่งศูนย์นะแล้วก็มาพูดถึง Man of the Match ของวันที่สิบห้ากันนะครับคู่แรกทางสปป.ลาวกับทางฟิลิปปินส์คนที่ได้ Man of the Match เป็นทางทีมชาติลาวนะครับผมสปป.ลาวคนที่ได้เป็นทางเบอร์ห้าครับเพชรดาวันสมสนิทแล้วก็คู่ที่สองก็เป็นทางเหงียนกวงไฮนะครับผมของทางเวียดนามผู้ที่ซัดประตูชัยให้เวียดนามชนะอินโดนีเซียไปได้ Man of the Match ไปนะแล้วก็มาสู่ตารางคะแนนของกลุ่ม B ครับหลังจบแมตช์วันที่สิบห้าธันวาคมหกเจ็ดนะตอนนี้ทีมชาติเวียดนามก็อยู่ที่หนึ่งของตารางนะครับแข่งสองนัดชนะสองประตูได้เสียบวกสี่ครับมีหกคะแนนอันดับสองเป็นทีมชาติอินโดนีเซียแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งประตูได้เสียไม่มีหรือว่าเป็นศูนย์แล้วก็มีสี่คะแนนนะครับอันดับสามเป็นฟิลิปปินส์แข่งสองนัดเสมอสองนัดเลยประตูได้เสียไม่มีประตูได้เสียเป็นศูนย์แล้วก็มีสองคะแนนอันดับสี่เป็นทีมชาติสปป.ลาวแข่งสามนัดเสมอสองแพ้หนึ่งประตูได้เสียลบสามครับมีสองคะแนนและอันดับสุดท้ายเป็นทีมชาติเมียนมาแข่งสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนแล้วก็มาพูดถึงกันต่อแมตช์หน้านะครับผมก็วันนี้ไม่มีการแข่งขันครับวันที่สิบหกธันวาแข่งอีกทีวันที่สิบเจ็ดธันวาคมก็เป็นแมตช์ของทางกลุ่ม A นะครับคู่แรกเป็นทางกัมพูชาเปิดบ้านเจอกับทางติมอร์เลสเต้ครับแข่งขันกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับตามเวลาประเทศไทยครับคู่แรกแล้วคู่ที่สองกลุ่ม A ครับก็เป็นทางสิงคโปร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางทีมชาติไทยครับโดยทีมชาติไทยก็แข่งเป็นแมตช์ที่สามของรอบแบ่งกลุ่มก็จะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับตามเวลาประเทศไทยครับที่สิงคโปร์นี่สองทุ่มครึ่งนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับผลการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนของทั้งสองกลุ่มเลยกลุ่ม A และกลุ่ม B แล้วก็มาเจออีกทีหลังจบแมตช์วันที่สิบเจ็ดธันวานะครับดูว่าทางทีมชาติไทยจะไปเยือนสิงคโปร์แล้วก็เก็บชัยมาได้หรือเปล่านะและคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ